บทเรียนที่ ห้า การออกแบบตัวอักษร วิชา โปรแกรมกราฟิก เพื่อสร้างสื่อดิจิทัล
สาระการเรียนรู้ หนึ่ง ความหมายและความสำคัญของการออกแบบตัวอักษร สอง ประเภทของตัวอักษรที่นิยมใช้ในการออกแบบ สาม องค์ประกอบพื้นฐานของตัวอักษร สี่ การออกแบบตัวอักษร
ความหมายของการออกแบบตัวอักษร การออกแบบตัวอักษร หรือ Typography Design คือกระบวนการเลือก จัดวาง และตกแต่งตัวอักษรให้อ่านง่าย สวยงาม และสามารถสื่อความหมายของงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอักษรไม่ได้เพียงแค่ข้อมูลที่อ่าน แต่ยังเป็นองค์ประกอบสำคัญของงานออกแบบกราฟิก ที่ช่วยให้สื่อสารอารมณ์ น้ำหนัก และความน่าสนใจของเนื้อหาได้ ความสำคัญของการออกแบบตัวอักษร หนึ่ง. ทำให้ข้อมูลอ่านง่ายและชัดเจน สอง. ถ่ายทอดอารมณ์และบรรยากาศของงาน เพราะฟอนต์สามารถสื่ออารมณ์ได้ สาม. ช่วยสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์ สี่. ทำให้งานดูเป็นมืออาชีพ โดยตัวอักษรที่เรียงชิด ถูกหลัก และมีลำดับสายตาชัดเจน จะทำให้งานดูเป็นระเบียบ
ประเภทของตัวอักษรที่นิยมใช้ในการออกแบบ หนึ่ง Serif ตัวอักษรมีเชิง หรือมีปลายขีด สอง Sans Serif ตัวอักษรไม่มีเชิง หรือเรียบง่าย สาม Script Handwriting ลายมือหรือเขียนตัวเชื่อม สี่ Display หรือ Decorative ตัวอักษรตกแต่ง หรือใช้เฉพาะหัวข้อ ห้า Modern หรือ Geometric ทันสมัย หรือเน้นรูปทรงเรขาคณิต หก Monospace ความกว้างเท่ากันทุกตัว เจ็ด Black Letter หรือ Gothic ตัวอักษรแบบโบราณ
ประเภทของตัวอักษร Serif หนึ่ง. Serif ตัวอักษรมีเชิง หรือมีปลายขีด ตัวอย่างฟอนต์เช่น Times New Roman Garamond และ ที เอช สารบัญ พี เอส เค ซึ่งบางรุ่นเป็น Semi Serif ประเภทของตัวอักษร Sans Serif หนึ่ง สอง Sans Serif ตัวอักษรไม่มีเชิง หรือเรียบง่าย ตัวอย่างฟอนต์เช่น Arial Helvetica Prompt สุขุมวิทเซตฟอนต์ไทยแนว Sans Serif
ประเภทของตัวอักษร Script หรือ Handwriting หนึ่ง สาม สี่ Script หรือ Handwriting ตัวอักษรลายมือหรือเขียนตัวเชื่อม ตัวอย่างฟอนต์เช่น Great Wife Blood Script และฟอนต์ลายมือไทย เช่น คัดลายมือ วัน
ประเภทของตัวอักษร Display หรือ Decorative ตัวอักษรตกแต่ง หรือใช้เฉพาะหัวข้อ ตัวอย่างฟอนต์เช่น Impact Bebas Neue และฟอนต์ลักษณะคอมิกตกแต่งแฟนซี
ประเภทของตัวอักษร Modern หรือ Geometric ตัวอักษรทันสมัยหรือเน้นรูปทรงเรขาคณิต ตัวอย่างฟอนต์เช่น Futura Eurostile และฟอนต์สไตล์โมเดิร์นไทย เช่น กชสาร
ประเภทของตัวอักษร Monospace หนึ่งสองห้าหก Monospace ความกว้างเท่ากันทุกตัว ตัวอย่างฟอนต์เช่น Courier New Consolas และฟอนต์ไทยแบบ Typewriter
ประเภทของตัวอักษร Black Letter หรือ Gothic ตัวอักษรแบบโบราณ ตัวอย่างฟอนต์เช่น Old English Gutenberg
องค์ประกอบพื้นฐานของตัวอักษร ส่วนที่ หนึ่ง Baseline เส้นฐานล่าง Cap Height ความสูงตัวพิมพ์ใหญ่ X Height ความสูงตัวพิมพ์เล็ก Ascender ส่วนที่ยื่นขึ้นบน หมายถึง ส่วนของตัวอักษรพิมพ์เล็ก ที่ยื่นเหนือ X Height
องค์ประกอบพื้นฐานของตัวอักษร ส่วนที่สอง Descender ส่วนที่ยื่นลงล่าง หมายถึงส่วนของตัวอักษรพิมพ์เล็กที่ยื่นต่ำกว่า baseline Stem เส้นลำตัวแนวตั้ง Stroke เส้นโครง Serif เชิงอักษร
องค์ประกอบพื้นฐานของตัวอักษร ส่วนที่ สาม Sans Serif ไม่มีเชิงอักษร Counter ช่องว่างภายในตัวอักษร Bold ส่วนโค้งอ้วนของอักษร Bar หรือ Cross Bar เส้นพาดกลาง Terminal ปลายจดของ Stroke Ligature ตัวอักษรเชื่อม
การออกแบบตัวอักษร หัวข้อนี้กล่าวถึงการออกแบบตัวอักษรแบบต่างๆ และระบุว่าให้ดูรายละเอียดวิธีปฏิบัติในหนังสือเรียน
จบบทเรียนที่ ห้า การออกแบบตัวอักษร วิชา โปรแกรมกราฟิก เพื่อสร้างสื่อดิจิทัล ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียน พร้อมทั้งฝึกปฏิบัติด้วยการทำแบบฝึกหัด กิจกรรม และใบงาน